โอ้มาเบิ่งเอาเด้อครับเขาเนี่ยเขาห้องบักง่ายเลยเนี่ยเขาใส่โสมแดงโสมแดงมันปุ๋ยชีวภาพเลยครับเนี่ย นี่มันใส่ครั้งแรกของ ปีแรกนะครับเนี่ย งามมาครับห้องเขาเนี่ยโอ้ยห้องไงครับเนี่ยเห็นบ่เนี่ยเห็นบ่เนี่ยว่าน่ะกามบักง่ายเลยนะ เหลียงเฮิมเลยครับเนี่ยพอมีเม็ดรีบได้เขาเม็ดตึงครับ มาบางท่านนี่มางั้นว่าแต่บ่เกี่ยวแล้วมั่งนี่มั่งนี่ปุ่น โอ้ยหนักมือเลยครับเนี่ยหนักครับหนักมือ เห็นไหมครับเนี่ย เป็นข้าวหยอดนะครับแต่ว่ามันข้าวว่านข้าวหยอด พ่นปุ๋ยประมาณ
พอกุมภามาเกี่ยวกับไผมือนี่มาเกี่ยวกับไผ
สามครั้งครับ แล้วก็แม่แจ๋วครับ
อย่าเบิ่งได้อค่ะพี่น้องเอ้ยเขาน่ะเม็ดเม็ดใสเม็ดงามอีหลีค่ะพี่น้องพุ่น พันสิว่าตัวกัน
เบิ้งเอารถครับเบิ้งเอาเบิ้งเอาห้องเขาเนี่ย
เบิ่งเอาค่ะ เอ้ยสุดยอดมือนี่ข้านบ่ค่ะพ่อกุมภาข้านบ่
โอ้ยพ่อข้าน่ะเขาเนี่ยแต่ว่าแดดฮ้อนคักว่าแต่พยายามเกี่ยวเขามันงามโพดภูมิใจเขาที่มันใหญ่ตึง
เออ
เหลี่ยมยาวๆได้เขานี่ถือแสงแดดนี่
<laughs>
เบิ้งนี่ครับนี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่โอ้ยเบิ้ง
จ้าเลยครับพี่น้อง บ่มีเม็ดพุ่นน่ะงามคัก
เห็นไหมครับเนี่ย
พุ่นน่ะเบิ่งแหน่มาใกล้ๆได้อค่ะเบิ่งใกล้ๆพุ่นน่ะเม็ดเขาค่ะ
โอ้ยเงี้ยนะ หมูมีเม็ดเรียบเลยครับเนี่ย
อืมจ้ะ เห็นบ่ งามบ่บ่มีว่าเออสิเป็นไอ้นกขี่กระย่างขาวเด้อค่ะงามพร้อมเพียบพร้อมแล้วก็บ่ล่มน้ำเด้อค่ะ
เขาตั้ง
เขาตั้งใบตั้งใบงามคักค่ะ ทุกปีนะบ่เป็นขาวอากลากปีนี้บ่เห็นเด้อค่ะขาวบ่มีเลยเบิ่งค่ะผม พอคุณป้าเราเกี่ยว ตอนนี้แม่แต๋วตั้งวิดีโออยู่ค่ะ เราเกี่ยวอยู่ผู้เดียวตอนนี้ งามคักคักเขานะพี่น้องใส่โสมแดง คันที่ว่าตัวกันโอ้ยอยากให้มาเบิ่งเด้ค่ะ คนงามอีหลีมัน ต้นตั้งเขาหยอดเด้อค่ะว่าเป็นเขาดำเด้อค่ะเห็นบ่เงามันนี่เงามันค่ะเห็นบ่ นี่แหละค่ะ เห็นบ่
เสกยังพ่อตาหยอดครับยังรถไถไงล่ะหยอดเอา
ต้น ต้นเห็นบ่ค่ะเม็ดเม็ดใสอีหลีงามสุดยอด เฮ็ดแต่จะนบ่ขี้ข้านเด้บ่ขี้ข้านเกี่ยวบ่นั่นเอ้ยงามหลายภูมิใจหลายค่ะปีนี้ ภูมิใจน้ำโสมแดงค่ะ งามเสมอใบตั้งกับบ่ล่มพร้อมถึงมันสิล่มก็ล่มแบบเป็นลายงามค่ะพี่น้อง เออตอนนี้เกี่ยวบ่ได้บ่ได้เกี่ยวเขาล่มได้อค่ะนี่เห็นบ่ เขากุมผ้าแล้วก็เกี่ยวค่ะ เห็นบ่ค่ะ
โอ้ต้องค่าไปไกลมั้งนะพุ่นน่ะแต่จะว่าบ่แจ้งเลย
ให้ ให้ให้หาเม็ดลีบนะบ่ค่ะ